ขอต้อนรับลูกหลาน สู่สถานศึกษา เราปลื้มใจได้เห็นหน้าเป็นสุขอุราชื่นชีวาจิตสราน สู่ชุมชนโนนสูง จากเรื่องรุ่งเบิกบาน เพียรศึกษาวิชาการเยาวชนแตกฉานวิชาการก้าวไกล ซึ้งในคุณค่าและในความดีเมื่อจามจุรีผลัดใบ ดังเปลวทองร้องเรืองน้ำกระเดื่องแจ่มใส ร้อยดวงใจผูกพัน ชินชนสอนี่นา ใครได้มาสุขสันต์ น้ำใจดีมีให้กันเป็นสิ่งยืนยันตราบชีวันไม่รู้ลืม
บอนไข่ขาใส่แหนมาห้องนี่เอาบ่
ขอต้อนรับลูกหลาน สู่สถานศึกษา เราปลื้มใจได้เห็นหน้าเป็นสุขอุราชื่นชีวาจิตสราน สู่ชุมชนโนนสูง จากเรื่องรุ่งเบิกบาน เพียรศึกษาวิชาการเยาวชนแตกฉานวิชาการก้าวไกล ซึ้งในคุณค่าและในความดีเมื่อจามจุรีผลัดใบ ดังเปลวทองร้องเรืองน้ำกระเดื่องแจ่มใส ร้อยดวงใจ
น้ำอบน้ำหอมนะครับเป็นสิริมงคลให้กับ
ผูกพัน ถิ่นชนสอนี่นา
การก่อสร้างโดมนะครับจะได้สำเร็จแล้วก็
ใครได้มาสุขสันต์
นักเรียนเรา
น้ำใจดีมีให้กันเป็นสิ่งยืนยันตราบชีวันไม่รู้ลืม
คุณนะครับคณะกรรมการสถานศึกษานะครับประธานชุมชนทุกท่านนะครับแล้วก็ ชุมชนทุกคนนะครับที่ ได้มาร่วมแรงร่วมใจนะครับยกเสาเอกเสาโท ในงานครั้งนี้นะครับเพื่อก่อสร้างโดมของเรานะครับ